ตาม มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคนมองค้นหา มองเห็นความเสมอกันมีปัญญา มองเห็นว่าล้วนมีพิษอนิจจัง มองทุกข์สุขก็จงจ้องมองให้ดี มองว่าเป็นอย่างที่คนเราหวัง มองว่าเป็นตามปัจจัยให้ระวัง มองจริงจังก็จักเห็นเป็นธรรมดา มองโดยในที่มันสอนจะถอนโศก มองแยกโยกมันไม่สอนร้อนเป็นบ้า มองไม่เป็นโทษผีสางนางไม้มา มองถูกท่าไม่ขวาทุกมองถูกจริง กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยอานนท์กับเรื่องราวของธรรมะนิทาน ตำนานเรื่องเล่าพร้อมทั้งข้อฉุกคิดคติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง เทวดารักษาประจำตัวนั้นท่านคือใคร อะไรที่เป็นตัวกำหนดว่าท่านจะอยู่กับใคร แล้วทุกคนมีเทวดารักษาประจำตัวหรือไม่ ท่านผู้ฟังครับเชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงจะได้ยินกันบ่อยๆว่าในเวลาในตอนที่เราได้มีโอกาสทำบุญนั้น ก็ให้เราอุทิศให้แก่เทวดาที่รักษาประจำตัวของเรา แล้วถ้าจะถามว่าเทวดารักษาประจำตัวนี้มีกันทุกคนหรือไม่ หรือมีจริงๆหรือไม่นั้น หากจะให้ตอบแล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง เพราะเป็นเรื่องที่เหลือวิสัยของปุถุชนคนธรรมดาเช่นเราท่านทั้งหลาย หากมิใช่ท่านที่มีภูมิจิตภูมิธรรม เช่นเหล่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้น ก็คงจะพิสูจน์จับต้องขึ้นมาให้มันเป็นรูปธรรมได้ยากยิ่ง ผมก็จึงต้องขออนุญาตเรียนอธิบายให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจกันอย่างนี้นะครับ ว่าในหมู่ของสัตว์โลกที่สมมุติกันขึ้นมาจากสภาพธรรมที่มีจริง ก็คือจิตเจตสิกรูปนั้น สัตว์โลกนี้ก็มีมากมายที่แบ่งเป็นไปตามกรรมและภพภูมิต่างๆ ก็ตามแต่ผลของกรรมที่ให้ผลครับ เทวดานี้ก็เป็นภพภูมิหนึ่งที่เกิดจากผลของกุศลกรรมที่ประณีต และสำหรับประเด็นเรื่องของเทวดาประจำตัวว่ามีหรือไม่นั้น ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของเทวดา เราก็มาพูดถึงชีวิตประจำวันก่อนครับ ว่ามีคนที่หวังดีกับเราบ้างหรือไม่ ในชีวิตของเรานี้มีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือเราเกื้อกูลเราเป็นมิตรกับเรา ในชีวิตของคนคนหนึ่งนั้นก็คงจะต้องมีบ้างใช่ไหมล่ะครับ คนที่จะคอยช่วยเหลือเป็นมิตรกับเรา อย่างน้อยๆแรกเริ่มนั้น ก็คงจะต้องเป็นบิดาและมารดาของเราเองครับ พ่อและแม่ของเรานี้ ท่านเป็นทั้งพระในบ้าน เป็นพรหมของลูก แล้วจะเรียกว่าท่านเป็นเทวดาที่รักษาประจำตัวของเรานั้นก็ย่อมได้ครับ หรือจะเป็นเพื่อน มิตรสหาย กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม ท่านที่จริงใจช่วยเหลือเกื้อกูลกับเรานั้น ก็คงจะพอมีอยู่ จะเรียกว่าเพื่อนนั้นเป็นเทวดารักษาเราได้ไหม อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างว่าคนที่คอยให้ความช่วยเหลือเราในชีวิตประจำวัน ที่คอยรักษาเราก็มีอยู่ครับ ไม่มากก็น้อย และเมื่อพูดถึงสัจธรรมความเป็นจริงแล้ว การที่เรามีคนที่คอยช่วยเหลือ รักษาคุ้มครองหวังดีกับเรานั้น เพราะอะไร ทุกอย่างที่เกิดเป็นผลแล้วจะต้องมีเหตุครับ นั่นก็คือเพราะกรรมดีของเราเองที่ทำเอาไว้ และเมื่อกรรมดีของเราได้ให้ผล ก็ย่อมจะมีคนที่คอยช่วยเหลือ รักษา ปกป้องคุ้มครองเราให้พ้นจากอันตราย หรือให้ได้รับสิ่งดีๆ จะเพราะอะไรล่ะครับ ถ้าไม่ใช่เรื่องของกรรม ก็คือกรรมดีที่เราได้ทำไว้นั่นเองครับ ก็ดังที่สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ก็ได้ทรงตรัสไว้ว่า บุญก็เปรียบเหมือนมิตร เพราะว่ามิตรย่อมนำสิ่งดีมาให้เพื่อนฉันใด บุญหรือกรรมดีเมื่อให้ผล ก็ย่อมจะนำสิ่งดีๆต่างๆมาปกป้องคุ้มครองเราให้พ้นจากอันตราย และพบแต่สิ่งที่ดีๆครับ เข้าใจง่ายๆก็คือกรรมนั่นเองครับที่เป็นตัวจัดสรร และเมื่อเราพูดถึงเรื่องของเทวดาประจำตัวก็ดังที่ได้กล่าวไปแล้วครับ ที่ได้ยกตัวอย่างไปแล้วว่า ในชีวิตประจำวันในโลกมนุษย์ก็ยังมีคนที่หวังดีคนที่คอยช่วยเหลือเราเป็นมิตรกับเรา อันเนื่องมาจากกรรมดีที่เราได้ทำเอาไว้ ก็จึงทำให้มีคนรักษาคุ้มครองเราในโลกมนุษย์ หากว่าเราลองพิจารณาให้ดีแล้วก็จะเห็นได้ว่าการที่จะมีคนที่คอยรักษาคุ้มครองก็จะต้องเป็นผลของกรรมดี ก็คือกรรมดีที่เราได้ทำเอาไว้ ซึ่งในโลกมนุษย์นี้คนที่ทำดีเป็นผู้ที่สะสมบุญมามากก็มีอยู่ และผลของบุญนั้นก็จะต้องมีเทวดาที่รักษาคุ้มครองบุคคลนั้น อันเกิดจากผลของบุญของบุคคลนั้นที่ได้ทำเอาไว้ครับ แต่ถ้าจะถามว่ามนุษย์เราทุกคนนี้จำเป็นที่จะต้องมีเทวดาที่รักษาประจำตัว คอยให้การปกป้องคุ้มครองเราทุกคนเลยหรือไม่ก็คงจะไม่ใช่เช่นนั้นเลยสักทีเดียวครับ เพราะหากว่าเป็นคนพาลคนทุศีล คนที่ประกอบแต่กรรมชั่ว เกลือกกลั้วอยู่แต่อบายมุข กระทำแต่กรรมที่หยาบช้าลามก เช่นนี้นั้นก็คงจะไม่มีเทวดาที่ไหนเขาอยากที่จะไปรักษาหรืออยากที่จะเข้าใกล้ด้วยซ้ำ นอกเสียจากว่าจะเป็นเทวดาที่มีมิจฉาทิฏฐิแล้วก็คงจะเป็นพวกเทวบุตรมาร ที่พอใจให้เหล่ามนุษย์ข้องอยู่ในสิ่งที่เป็นอกุศลเช่นนั้น อันจะนำมาแต่ซึ่งความเสื่อมในบุคคลนั้น ทว่าอีกประการหนึ่งโดยวิสัยปกติของเหล่าเทวดาทั้งหลายนี้เขาก็มีกิจมากมีการเล่นเป็นส่วนมาก ฉะนั้นแล้วบุคคลผู้ที่จะได้รับการรักษาคุ้มครองจากเทวดานั้น ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีบุญและมีคุณแก่สัตว์อื่น ต้องมีบุญในระดับหนึ่งทั้งในปัจจุบันและอดีตที่ได้เคยทำไว้ ผมก็ขอยกตัวอย่างดังเช่นพระโพธิสัตว์ในอดีตชาติ ท่านก็มีเทวดารักษาคุ้มครอง ดังเช่นในเรื่องพระมหาชนกก็มีนางมณีเมขลาผู้เป็นเทวดาคอยช่วยเหลือ ถือว่าเป็นเทวดาปกป้องคุ้มครองเป็นประจำตัวของพระโพธิสัตว์ หรือในเรื่องสังฆพราหมณ์ พระโพธิสัตว์ก็มีเทวดาที่คอยรักษาคุ้มครองเช่นกัน ก็จะเห็นได้ว่าก็จะต้องเป็นผลของบุญและก็เป็นผู้ที่มีบุญมาก ก็จึงจะมีเทวดารักษา เพราะถ้าเป็นผู้ที่ไม่มีบุญแล้วจะมีเทวดาหรือบุคคลใดมารักษาไม่ได้เลยครับ อันหนึ่งก็ต้องเป็นเรื่องของบุญสัมพันธ์กรรมเกี่ยวเนื่องที่มีต่อกัน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ก็อย่างเช่นบรรพบุรุษพ่อแม่บิดามารดาญาติพี่น้องปิยชนผู้ล่วงลับ หรือมิตรสหายกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมที่เคยได้ทำบุญร่วมสร้างกุศลร่วมกัน ท่านที่เคยห่วงใยให้การอนุเคราะห์ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกัน ทั้งในการเก่าและปัจจุบัน และหากว่าเรานั้นเชื่อในคำสอนของพระศาสนานี้ เราท่านทั้งหลายนี้ก็ได้เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอันแสนยาวนาน หลายล้านหลายโกฏชาติอันประมาณไม่ได้ ก็คงจะต้องมีทั้งผู้ที่หวังดีกับเราให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลแก่เราเช่นนี้ก็พอที่จะเรียกได้ว่าเป็นท่านที่ปกปักคุ้มครองรักษาเรา จะเรียกว่าเป็นเทวดาประจำตัวตามความเข้าใจของเราทั้งหลายนี้ก็พอจะฟังได้ หรือท่านที่ประทุษร้ายผูกอาฆาตพยาบาทกับเรา ก็เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรตามความเข้าใจก็เช่นกันครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จึงพอที่จะสรุปได้ว่า ก็เป็นเรื่องของทั้งผลกรรมที่ดีและไม่ดีที่เราได้เคยกระทำไว้นั่นเองครับ อย่างไรก็ดีผมก็ต้องขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้เข้าใจกันอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเสนอไปนั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ ท่านผู้ฟังครับและเมื่อเราได้ทำความรู้จักกับเทวดาและท่านทั้งหลายที่ให้การช่วยเหลือปกปักรักษาเราแล้วนั้น ในโอกาสนี้ผมก็ขอมาแนะนำวิธีทำบุญให้กับเทวดาประจำตัวอย่างถูกต้อง ก็ขอเสนอในหัวข้อเรื่อง หก วิธีเสริมฤทธิ์ ให้เหล่าเทวดาท่านผู้ปกปักรักษาเรา ให้สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้อย่างเต็มที่ ท่านผู้ฟังครับ การที่คนเราจะได้ดีตกยาก หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยของหมู่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั้น ส่วนหนึ่งก็เกิดจากกรรมในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ และอีกส่วนหนึ่งนั้นก็ได้รับเหตุปัจจัย จากสิ่งรอบข้างที่มากระทบ และก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งเช่นกันครับ ที่เกิดมาจากการกระทำของวิญญาณลี้ลับที่เรามองไม่เห็น ก็อย่างเช่นเทวดาที่ช่วยเหลือ เทวดาที่ให้โทษ หรือที่เราเข้าใจว่าผีให้โทษ และเจ้ากรรมนายเวรที่เครียดแค้นชิงชังให้โทษแก่เรา และก็มีความเชื่อของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่าโบราณอาจารย์ทั้งหลาย ที่ท่านได้บอกไว้ว่า ในคนทุกคนสัตว์ทุกตัวนั้น ก็จะมีเทวดารักษาอย่างน้อยสององค์ และเทวดาประจำตัวนี่แหละครับ ที่ชอบช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จ หรือเป็นการปกป้องคุ้มครอง ให้เรารอดพ้นจากอันตรายที่น่าหวาดเสียวได้อย่างน่าอัศจรรย์ ก็เห็นโดยมากที่ในบางครั้งนั้น ก็ยกให้เป็นคุณงามความดีของวัตถุมงคลที่แขวนคออยู่เสียก็มี ก็ให้เราลองสังเกตว่าเด็กน้อยในบางคนนั้นที่ไม่มีวัตถุมงคลแขวนคอเลย แต่ครั้นเมื่อเกิดอันตรายด้วยความซุกซน แล้วก็กลับไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย เพราะดูเหมือนกับว่ามีใครมาอุ้มไว้ก่อนที่จะตกถึงพื้น หรือบุคคลบางคนที่เขาไม่มีวัตถุมงคลใดๆติดตัวเลย แต่ก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากอุบัติเหตุ หรือจากการถูกดักทำร้ายจากศัตรูมาได้อย่างน่าปาฏิหาริย์ นั่นก็คือการที่เขาได้รับการปกปักรักษาจากเทวดาประจำตัว หรือญาติในโลกทิพย์ของเขา แต่ทว่าเทวดาหรือท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก็ยังอาจจะมีกำลังของบุญที่ถือว่าน้อย ทำให้บุญญาฤทธิ์ที่จะไปเสริมเป็นเทวานุภาพของท่านเหล่านั้น มีกำลังที่ไม่มากนัก ก็จึงไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรเราได้เท่าที่ควร แต่ทว่าหากว่าเขาเหล่านั้นได้รับบุญจากเราบ่อยๆ เขาก็จะกลายเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์มีอำนาจ สามารถที่จะช่วยเหลือให้เราประสบกับความสำเร็จได้ดังใจหมาย และการที่เราจะเสริมบุญให้กับเทวดาที่รักษาประจำตัวของเราได้อย่างถูกวิธีนั้น ก็คือการที่ให้ท่านเหล่านั้นได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ในทุกๆบุญกุศลที่เราได้กระทำอยู่ทุกขณะ และหกวิธีทำบุญให้เทวดาประจำตัวอย่างถูกวิธี ก็มีด้วยกันดังนี้ครับ หนึ่ง ก็คือการรักษาศีล สอง ก็คือการปฏิบัติสมาธิ สาม ก็คือการคิดและพูดในสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญญาแก่โลก สี่ ก็คือการหมั่นช่วยเหลือสัตว์โลกและเพื่อนมนุษย์ ห้า ก็คือการทำทานเพื่อทำนุบำรุงพระศาสนา หก ก็คือการดูแลบุพการี ครูบาอาจารย์และปวงญาติอยู่เป็นนิจ และเพียงแค่หกข้อง่ายๆนี่แหละครับ เท่านี้ก็สามารถจะทำได้สบายๆตามกำลังที่ตัวเองจะทำได้ และก็อย่าได้ลืมว่าในทุกครั้งก็ให้เราได้ตั้งจิตระลึกถึงเทวดาประจำตัว แล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกัน ก็ขอให้มันทำเป็นประจำ แล้วท่านผู้ฟังก็จะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้นั้นกับหัวข้อเรื่อง ไม่มีใครเลยที่ไร้ประโยชน์ ทุกๆคนนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าในตนเอง เพียงแค่อยู่ผิดที่ผิดทางก็เท่านั้น ท่านผู้ฟังครับ เราก็ลองมาพิจารณาจากเรื่องราวของชายคนหนึ่ง เขาได้เรียนมหาวิทยาลัย ยังไม่ทันที่จะจบในระดับปริญญาเอก ผู้ที่เป็นพ่อและแม่ก็ได้ทำการจัดหาภรรยาให้ และเมื่อเขาได้แต่งงานแล้ว เขาก็ได้ไปสมัครเป็นครูสอนหนังสือ ในโรงเรียนระดับประถมศึกษาใกล้บ้าน และด้วยเพราะไม่มีประสบการณ์ในการสอน สอนได้ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ เขาก็ถูกโห่ไล่จากเด็กนักเรียน เมื่อเขาได้กลับถึงบ้าน ผู้เป็นภรรยาก็ได้ปลอบใจเขาว่า แม้คนเราจะมีภูมิอยู่เต็มท้อง บางคนเอาออกเป็น บางคนก็เอาออกไม่เป็น คุณจะได้โศกเศร้าเสียใจมากไปเลย อาจจะมีงานที่เหมาะสมกว่านี้รอคุณอยู่ก็ได้ ภายหลังต่อมาเขาก็ได้ไปทำงานรับจ้าง ก็ถูกเฒ่าแก่ไล่กลับบ้าน ก็เพราะว่าเขานั้นจะทำอะไรก็ดูช้ายืดยาดไปหมด และในครั้งนี้ผู้ที่เป็นภรรยาก็ยังคงปลอบใจเขาว่า คุณอย่าเพิ่งเสียใจท้อแท้ไปเลย คนเราแต่ละคนนั้นก็มือไม้ช้าเร็วต่างกัน คนอื่นนั้นเขาก็ทำมาเป็นสิบสิบปีแล้ว ตัวของคุณเองก็เรียนแต่หนังสือมาตลอด จะให้ทำเร็วเหมือนคนอื่นได้ยังไง เขาได้ฟังอย่างนั้นก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อย เขาก็ได้ออกไปแสวงหางานทำอีกหลายอย่าง แต่ทว่าผลลัพธ์ก็ดูจะไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าใดนัก ก็มักที่จะเลิกล้มกลางคันอยู่เสมอ และในทุกครั้งที่เป็นเช่นนี้ ผู้เป็นภรรยาก็จะคอยปลอบใจ ไม่เคยมีที่จะตำหนิหรือกล่าวว่าอะไรเขาเลยแม้เพียงนิดเดียว จนกระทั่งในตอนนี้ที่เขาได้มีอายุสามสิบกว่าปีแล้ว และด้วยเขามีความสามารถด้านภาษา เขาก็จึงได้สมัครเป็นครูผู้ช่วยในโรงเรียนโสตศึกษาแห่งหนึ่ง และในเวลาต่อมาเมื่อเขามีประสบการณ์ในการสอน เขาก็จึงเลือกที่จะออกมาเปิดโรงเรียนโสตศึกษาของตนเอง และภายหลังจากนั้นเขาก็ได้เปิดร้านขายผลิตภัณฑ์จากผู้พิการหลายแห่งในเมืองต่างๆและจากชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ทว่าในตอนนี้นั้นเขาก็ได้กลายเป็นเศรษฐีในระดับย่อมๆเสียแล้ว และอยู่มาในวันหนึ่งเขาก็ได้ถามในสิ่งที่เขาสงสัยมานานกับภรรยาของเขา ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เราอยู่ด้วยกันนั้น ผมก็ดูเหมือนจะล้มเหลวไปซะทุกเรื่อง แม้แต่ตัวของผมก็ยังรู้สึกอับอายไร้หนทาง และเพราะอะไรกันเหตุใดคุณจึงได้มั่นใจในตัวของผมนัก ภรรยาของเขาก็ได้ตอบในเชิงอุปมายกตัวอย่างให้ฟังว่า ดินที่แม้จะดีแต่หากไม่เหมาะกับการปลูกข้าวบาเล่ก็ลองปลูกถั่ว หากไม่เหมาะกับการปลูกถั่วก็ลองปลูกแตง และหากไม่เหมาะกับการปลูกแตงก็ลองปลูกดอกไม้ และพืชพันธุ์อื่นๆ ก็จะต้องมีเมล็ดพันธุ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่เหมาะสมกับดินชนิดนี้ และเมื่อได้เมล็ดพันธุ์ที่เหมาะกับมันแล้ว ก็ย่อมได้พืชที่เจริญงอกงามสามารถเก็บเกี่ยวได้อย่างเต็มที่ และเมื่อเขาได้ฟังภรรยาของเขาพูดจบลงเขาก็ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา และกล่าวขอบคุณกับความรักความอดทนและความเชื่อมั่นที่คุณได้มีต่อผมเสมอมาและตัวของคุณนั้นก็คือเมล็ดพันธุ์ที่ทรงพลังทรหดอดทนมากที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จักมาในชีวิตนี้ ท่านผู้ฟังครับเมื่อเราได้ฟังเรื่องราวนี้จบลงไปแล้ว หากว่าเราลองพิจารณาดูให้ดีๆกับแง่คิดต่างๆที่ได้จากเรื่องของชายคนนี้ ก็จะทำให้เราได้รู้ว่า โลกใบนี้นั้นไม่มีใครเลยที่จะไร้ประโยชน์ และที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนั้นก็เพียงแต่ว่ายังอยู่ผิดที่ผิดทางก็เท่านั้นเองครับ คนที่ไม่รู้จักถนอมรักษาต่อให้อยู่บนภูเขาเงินภูเขาทองเขาก็ไม่มีความสุข คนที่ไม่รู้จักให้อภัยใจกว้าง ต่อให้ผูกมิตรสหายไว้มากมายเพียงใดสุดท้ายแล้วก็จะหลีกลี้หนีหายกันหมด คนที่ไม่รู้จักสำนึกรู้คุณคน ต่อให้เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมีความสามารถมากอย่างไร ก็เป็นการยากที่จะประสบกับความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้ คนที่ดีแต่พูดแต่ไม่รู้ลงมือกระทำต่อให้ฉลาดปราดเปรื่องมากอย่างไร ความฝันก็ไม่อาจสำเร็จเป็นจริงได้ คนที่ไม่รู้จักให้ความร่วมมือกับผู้ใดเลย ต่อให้สู้จนสุดชีวิต ก็ยากที่จะสำเร็จสู่ความยิ่งใหญ่ได้ คนที่ไม่รู้จักเก็บออม ต่อให้มีเงินทองมากมาย ก็ไม่อาจจะเป็นเศรษฐีได้ คนที่ไม่รู้จักพอ ต่อให้ร่ำรวยสักปานใด ก็ยากที่จะมีความผาสุกได้ คนที่ไม่รู้จักดูแลสุขภาพร่างกายของตน ต่อให้มียาดีๆมากมาย ก็ยากที่จะอายุยืนได้ และที่สำคัญ อย่ากลัวว่าการเรียนจะยาก สิ่งที่ควรจะกลัวก็คือการไม่อยากเรียน อย่าได้กลัวสายตาของคนอื่นว่าจะมองเราเป็นเช่นไร ที่เราควรจะกลัวคือตัวเองไม่รักดี อย่ากลัวว่าจะไม่มีเงิน ที่ควรกลัวคือเมื่อมีแล้วไม่รู้จักวิธีบริหารจัดการใช้ และกลายเป็นทาสของเงินในที่สุด ก็ขอฝากเอาไว้ว่า จงได้ใช้สตางค์อย่างมีสติ อย่าได้สิ้นสติเพราะสตางค์ ผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังทุกท่าน ไม่ว่าท่านใดที่กำลังท้อแท้ ล้มลุกคลุกคลาน ก็ขอให้ได้ต่อสู้ต่อไป ขอให้มีความมั่นคง เชื่อมั่นในคุณงามความดี เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไป และก็ขอย้ำกับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าคนเราทั้งหลายนี้ก็ล้วนมีคุณค่าในตนเองด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครเลยที่จะไร้ประโยชน์ เมื่อความสามารถของเรานั้นได้อยู่ถูกที่ถูกทางถูกเวลาของมันแล้ว ก็จะต้องมีสักวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จดังที่ใจเราหวังไว้อย่างแน่นอนครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ